นี่เหมือนจ้างจชาใจเอาสองปานะอยู่เรียงบานสามในเรียงบานสามเจ้างามเจ้าวันเพิงเมืองมันเพิงหนองชามกาบช้นลิกก็ทีเมืองมันตรีเฉียวในขออกประโยชน์เตี้ยส๊อฟเล่ประโยชน์เตี้ยเฉียวนี่พาเจ้ามาจากเมืองนายข่าก็มาเจียเมืองนายขานั่นเดียวนี่มาควบเพิ่มยาผู้จานเนี่ยผู้อ่อนผัวน้ำหนาอู่จานในจองต่างเรียงนายข่า ที่มันมาผู้จริกรถามมาเจ้าเจ้าเขาเขาลูกเหลือมาลูกมัทเรีม,มาฝ่าอาจารย์กาชอนีกมากาชอนีกมาแล้าเขาชอบเลยดีชัมม้งหาื่อยชอบเลยประโยชน์แก่มหาไอ้เกียวใหญ่นี่ยอ๋อเดี๋ยวเจอมา,าเนี่ยขา,ขาเไปแล้วใครจองฐาน จะุ่กวันผู้ลีดหมอรีดแขคงขาเพี่กถามาถ้าถามมากก่อนนอนสอบัอองเราพ้นมาเนี่ยก็อ่นจบเจคานั่นก็อัเพียงเพราะจะนถุกเงี้เจ,าาจ้าคาคาใครถามเจ้าเอาเขอันผู้ห่านขิงอองกรีบบอกไล้มาเนี่ยเขา,าเนี่ยถามรู้ถามรู้เนี่ยจ้าาเฮ็ดกูจานก่อนเป็นหนดูเจ้าจานมาหนืก่การในจังอะไรมาเขาจ้า,างชิบชิบพกผีเนี่ยไม่ขาจ้า,างีิบชิบกผีเนี มือนเจ้าเขามีเจ้มีเอวตายเอวเนี่ยในตาก็เกกาในดาบ้งเหมือเจ้าเขาเนี่ยฉันรอหัดเกาะบกคาตะเขาเสียเมื่ออยู่ในจ้องคาตะกาเขาเนี่ยจ่าเข่งคาตกาเขาทัดเขาช้อนกาหน้าตาการคาตะเกาพฤติกรรมในตาไม่หนึ่งก่อนต่างมาอยู่กันอยู่เจ้าเขาเฉียวเนี่ยก็ถึงเข้าว่ามาคำถึงเมื่อฟองเดินตั้งเจ้าเขาทาน เมตจาถ้าเขาคาตะกาจังเสียงจังหลงถ้าป้าดูจาน้าเขาคาเสียงนาเขาคาก็ถึงเนทีเิตโมลก็ถึงเนชีวิตยนเราทำขึ้นตั้งแสงตั้งจะเขาคาเมตจาถึงมีเขาคาทักจังหรือจังจานเขาคาก็ถึงเลนทาก็ถึงเลนทามากก็ได้เนาตั้งแสงก็ึงนเกาว่าเฮ็ดไหนอยู่เราะคอา่อนดอไหดเฮ็ดชัางเลเฮ็ดมาที่ไหน พอให้เปลี่ยนทางพเปลี่ยนสังก็ปตัางเปลนทางสร้างเปลี่ยนทางคาเจ้าเนี่ยแจ้งให้พวให้เป็นบุญเจ้าเขาอยู่เยวก็มาอยู่ก็ไม่ดูอยู่จิ้งจุ้ทุยชเด็ตั้งของจิงิ้เนี่ยให้ีาขอหนึ่งนะขอสองข้คาเกาขอในจังเจเจมืออายุมีชิีพนขึ้นมานี่ยก่อม่อกัดเมื่อวานเนี่ยเสียช้าเลยเป็นเขาฉันไม่ร้า จำยอชุดว่ามือไหวหนุนเจ้าเวบกล้าเป็นยาตราจะใส่กาเจ้าย้าเนี่ยย้อนพาถึงมางานปูนอยางนี่ปฏิกรรมขาว่าในกูชินกูชินเนว่ากลางทานเดือนเดือเนี่ยสี่ปอกี่ปอกนอกเสียนั่นเกิดคำนำบนประมือจองกินว่าต่เจนิบุญเจ้าขอเข้นมาให้ตะกาเเ้าเขาพาถึงมางานปูนอย่างนี้ปฏิกรรมตาทำไมนี่ยนี่ปังก็เยี่ยมอันบุญเจ้าขาปางนั่นก็ ถาอ่านปอกก้น so. yeah. so like, right? so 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 ่อนได้ย yeah. so ้อนตลาปอกก้น่อนได้จริงมั่นได้ฉีกอกีาให้สัมั่นไรถามการสอกคอนะการสอกคอได้เหมือนจ้างสองบ้านว่ารีเนี่ยอันนนมั่น้านี่ยยืดได้เขาสวนแร่กเนี่ยอนุศวนนั่นตานี่บ้านเขาสอนนั่น้านเขากีดกัดกอบาไลนะกีดกับไลเนี่ยก็เปิดบ้านตานี่ก็ไล่หน้ายไเขาสวนนี่ยับจากเกียตจอบเนี่ยพอเกียตรัวมันอัมเมียนป้อนถูกเมียนมันไอจีเขาิมนผิ กว่าไหนนะเพราะวันไนเ้จ้าพระจ้าเขาปฏิว่าทั้งหลายไหนที่ก็อากวัติกลงเมืองเชียงใหม่เก็ปฏิวัติก่าเขากว่าเมืองจังเมนียวสวนเมืองจังฝัวเมือเขากวับเมือมีทองสวนเป็นอาการง่ายนะนี่คือนาทีกาก่อนเก็มีบหมืนทหารใช้ขนยอดเนยเขาว่าประกาศท้งแน่แนอยู่เนี่ยที่ปฏวนี่ยเก็เมือเชียงใหมเอมือจังเมืองอย่างเขาเมือนเมืองทางเขาญี่ปมือนเชีงมันนมาเลยเนี่ยพออันนี้ก็จะเขาเขากวัาัลงปู่นเนี่ย คนอังกฤษเกณฑ์จิตวิญญาณค,ค,คนนจะมีมืข้าวเ,เนี่ยมือมันอยู่ทั้งมืองเขาคาไร้คานมืองหลองเนี่ยที่มันว่าชาตรีชคัดเนี่ยที่เฉงมันเรื่องดังโผตูจจ้จอดผัวม,มือใจใตาอเนี่ยเขาว่า,าย่านอยูกันกออาลามมือจังจังมือแข็งจังเพียงหลวงวเนี่ยว่าเจ้าเขากัะญ่ากรถามมันถือกรรมลยมันรักขึ้นชะัาถือกรรมเขาก็ว่าเจ้ามาเพราะว่าเจ้ามาย่ามนั่นป่อมจึงเมื่อมีเบืองทางนะ เกิมาพวกปีนะบวกวันนี้ม่อผางเขาก็เดียวมาเลามาเด๋อเขยเมือเพียงหลวงมือแขนงมือเพียงหลวงขม่ชมบมาชาตรีชัคัดเว่าตายว่าตายคนยาเปลียนหลวงเขาว่าฮัมบูรจอาตรีสัดคัดอาชีเชียงนี่หลัองหนาเอออันมาลี่เหลืองจังเข้าชีวิเรีขี้นวางไว้เธอเนี่ยมันไม่ก็เปดมันชันคัดอยู่เนี่ยอที่มันชัาคัด่าเนี่ยมันมายิบร่วมฉาหนนาคหางเงาจึงก้นเจองเนี่ย กินรองกินรองอู่รองรูรองใจรูกว่าจำเออไายอยู่กินหวานโคเชนที่ไหนเนยิ่งมีในมือมายิบงหมดหมดถึงมาวันเดมันจริงโคช็ดหลวงชินกาวี่น่าจ่ายโคเชิดหลวงกาวี่จายกว่าเนี่ยายกว่าแล้วเป็นมาลาถึงมันมาหมายเนี่ยโคชิดหลวงกาว์ชิงกาวชิงาวี่ายเอาขาาเนี่ยมันน่ามาอุ้น่าเนี่ยหนึ่งว่วหนึ่งจู่หนึงวหนึ่งบิด เอากวาทางให้กันเดียวไม่สองบัานก็ยุงส้อนบ้านสามบนกัยุงสามันไม่สี่วันอยู่สี่วันดูทีนีเมีทีนิจากวนเลี้ยจากขาตารับการเรืองบอกจักเอากระทัเมือนจะกอดฟางเอากระทังเนี่ย็ให้งานการทำเ้าจากชจูกันเมค้าเนี่ยก็จู้กันเมค้าแล้วไงในมูกจุงควายเจไงมีฟูอ่อนหูน้ำนาหลู่เท่าแก่เนี่ยเยอะเชื่อเพื่อที่เพื่อนต่างเขามุกจุงเขาคุยชิคคุยหันเขาคู่ก็ติดตาที่นักก็ชามันเนี่ย ฝันแม็คอินาจ้ําจาปุ๊ติฉิยบันน่ะอะลุหัวเจ้าก็ได้เปกกุญช์ตีนหรอบริกอดเปกคุณชิปดงตายก๋ารีตายก๋ามึงเจ้าก็ตางว่าเหมือนนั้นบ่เหมือนในสังข์จบว่าบ่ตางเมืองเจ้าตีนสังหะตางมึงเจ้าตีนอย่างบ่อําตางเมืองเจ้าบ่ได้ตีเถิดเออเป็ดเถิดเป็ดเถิดนะครับ มันจอบูช้อด้ายไรฮูเนี่ยเมืองเมื่อเขียแรงเขานั่นก่องเมื่อเขาอตาอ่านตายหูรานหูเฉียนมันเขตจะเจ็บปีกเชียงยุปอมูนปอเท้าเอาเสมอไม่ได้แต่ละเมื่อกอ้รากับเน่งก้นฐานคาดเขานะก้นฐานคาดอีกรหนึ่งนะอให้นำหนอ่งนำนานมากเนเนี่ยนะท้าปอมาแทงชิ้นปอเท้าที่สั่ตายนะ มีเงินมีจ้างเอาไปืมันาวิจารใจแบบนี้เงินะผู้มันปจะทุกข์ตายแล้วตายแลกับทำแล้วไปจุดการคำมามันฟังนางยิ่เข้ามาเเอาเงินเทาเกีรอยวางผนกาชื่อพักหวานหานเหตาชามีเนี่ยมือมือแกงเกมีเข้าดีๆเหรอมือหลุดจานปันจ้องมือเจ้าเขาเจ้าสางเจ้าจ้างเขาจินอันทํามาหลุดเขาชอบเนี่ยเขาเยี่งันเขาเป็นกู้ส่วยังมีปวดจุกเออเนี่ยแทนหลุดกู้ส่วอย่างนั่นปัจจุบันหนา พอเห็นน้าเนี่ยเลยพอเท้ามันบ่าหื้เนี่ยอาลือว้ยควรจำนอนกันนอนจ้างกัดดูกัดจานแค่ช้อนจานตัวมันพิษปีญญาสิีนัังปีญญาที่เฮ้ยงสุดนัยนี่เจ้า้อนน้ามันจอบ่าอื้อเนี่ยเออพอนนันเจ้หมาเจ้าฉานั่นกอมันตายนี่เขาหลุดแฉ่นี่เทีวันก็ก็เท้านอนคานคาดทำไมเจกันนะไม่มาส่งานคาดเนาะ หมาปอดเทามานั่นอยู่จ้องมันจังวันจังวันนั่นจ้องจังวันจังวันแล้วหมานั่นที่อสังกวนตายมาแย่ช้อนอย่าคิดว่านอปนออะไมันกวนตายคัดก็ไม่ได้ครับเพราะอะไรด้วยธรรมะแทงนะอันถึงนานมากเหมือเจ้าพอกับพัดกับบ่าอาจารย์เคยบุญพ่อผีนะพ่อผีผีรู่ผีพาเจให้กวนจะกรเขาก่อนเจอเนี่ยชูกายย้อนเอาข้าวคนผีโลกงีใต้เนี่ยกว่าอยู่ก็แล้วกว่าล้เขามือเจ้าเจ็บเลยช่วย ทัดก,กับแมวาจากพ่อยับค่ากันจะบ้าปูนบรรพัดมันทำบา้าอยู่เนี่ยนั่นจ้าปนเจ้าเขาทำอยู่เพื่อกว่าเมือ่อจอมก็เชียงเชียงเส้นเขากว้างอยู่คนนี้จู้ชึกผีรู้ผีพา,เาเยเพื่อที่ไน่เนียยทีกัดจึกมาไม่ใช่ไหมก็ไม่เป็นแมงโ้นสารคาดสบะเทียงนะเออที่สามสานคาดก็เป็นอนย่าเข้าพูกชี้ชี้ชี้ชก้อยเออเนี่ยนะ ผู้ชันคัดขมุจักชิ้นเน่เป็นธรรมชาติคัดฟ้าสารโพเนี่ยสารคัดเจาะถึงย่ามอยู่เมือเจ้าของพระจรม้าวจ่าก็เลยก็เฮ้ยมือผีรู้ผีพาดที่เห็นมืออยู่เจ้ามันเจอเจงไหมมันก็ไปจ่ายนะมือเจ้าร้านเนี่ยจ่ายเยาว่ะเลยจ่ายเยาว่ะเนี่ยนะมือเจ้าร้านนะจ่ายแล้วนะมันเด้ไปจ่ายให้มือเจ้าเอกกับนี่มันจะเมืองผางปูนะเขาก็คัดเจ้ากับเมือนผางออกเนี่ยนะก็คัดเจ้ากับเหมืองผางออกมือชันบอกหมดเจ้านะเดมาเลยนะ จริงหลายใหญ่มาหนึ่งเนี่ยขาขาชขางก็บหอกให้แป้งเหมือนเจ้าเขาเนี่ยให้อยู่ในกางหรือจองเขาเหี้ยวเมียจ่าทิ้เข้าวขาตะกาวทั้งหลายทักษ่าหน้าตาการข้าขาจีการยุดกอบบอกแป้งเหมือนเจ้าเขาเหมือนเจ้าเขาชแชท้าพเขาอยาเนี่ยอันนั้นมันบอกว่าทั้งเหนียวนะมันบอกว่าคือเหนียวในเรื่องในลายข้าขาดข้งเนี่ยแป้งมันจ้างบอกว่าคือเมียจ่ารัง ถ้ามือเจ้าเมตตาจะกกะเขาหนานั้นไม่ใจ่เจี้ยงผานแ่างให้ามือเจ้ากัจุดแจยโดนก้า้งักาะคนจ่าน่ะเออถ้าเอาตราอันดีอันเนีอันจะกกเขาจังเทงจังหลงเห้ไทยเทชวนเทศนาวนี่อ่ำจังดูอ่ำจันเตวดิ้นเตยลายอ่ำจันยตราจามกันถ้าต้ดิ้นเต้ลายจามกันเสียวก็เปลี่ยนคำรับมวมใหม่พอออกหมอกลานเมตกาเขาเฮ้าหมอออกโ้นโบนอาปายขีภูมีนี่ อ่ามุละกะเปลี่ยนผีหลีให้มุละผี3หลีอันนั้นให้มัวหัวชินี่บ่านกะเจเนี่ยอันนี่ว่าเมตตาเนี่ยเออปานนี้ก็เอียเพราะว่าเฮาบ่ฮ้อให้เด็กขนาดเจ้านี่บ่ฮําบ่ฮ้อมอละเนี่ยบ่ฮําบ่ฮ้อมอละกินนอนกินเนื้อแฮกใหญ่มียันข้าวตะก่าป้อมได้สําหลานะที่เบิ่งอีไว้เพราะจริงอันเฮาขาดอากาศทั้งเชียงทั้งหลวงสิงห์นายยาทั้งหมดทั้งตีนเจ้าขอให้เหลียวไข่ทั้งคานี่นะ เข้าคาดูเฮ็ดให้เฮ็ดชวนเฮ็ดหน้าเฮ็ดกายเฮ็ดนานเรื่องลูกเรื่องล้างเรื่องผัวเรื่องมีหยาบหยาบผื่นนี่เข้าคานจ่าที่กาเมืองอะไรตุีฐามพี่จ่าชุริเกเปียสีผงนั่นก็เข้าคาดกันก่อนเข้าคาที่เขาจ้เขาวัดชองจ่าชองจ่าเนี่ยโคยกเขาีเชี่นีนะที่อยู่ด้านเท้าอันดีเขาที่เฮ็ดบันเนี่ย มียายาอยู่มีเห้กิีสิบันเจ้าเขาก่ว่าภัทรมาวันนามาตาอาปายาสิมีจางเขาขาดกากิกรรมของวันเออเนี่ยอดอ๋ออกรรมที่เราจมวันนี้นี่ยนะมันจางป่านนะเพราเปลี่ยนได้ในกรรมที่เราจมูันนียกินจางจะกาเขากาเปนี่ป้ารู้ไหนก็เปลี่ยนไหนเนี่ยเออเพราะว่าหมอลาดหม้อห้อกินน้อกินน้อยในกวยน้ำมันในหวเนี่ยเดี๋ยเไอ้จมวันนี้สายมันนะกลับคุณใจกว่านนะ ใกล้กองเขาออกจาโขเอาเวรเนี่ยจโยจะไล่ไม่อยู่มาเนี่ยถ้าไมมาแชร์ข้อนี้กับเนี้ยเทาคาทั้งบอลย้อนเนี่ยนี่ป่านกูฉินกูฉีเนี่ยมุนเจ้าเทาทั้งบอลเข้ากูฉินกูฉีเนี่ยให้ถือนี่ป่านเนี่ยเทาซ้ำได้เสียเป่เนี่ยนะอ่านเปล่ามันยาวอ่านกูปากหูหิงมันยาวอ่านห้อย้อนนั่นมุนเจ้าพ่อปันเทาอ่านกูปากหูหิงมันเยาให้สังข้ามได้นี่ป่านข้าจ้าเอา ตัามตอย่างนั้นเนี่ยอันนี้เจ้า,าทานไปมาก,กี่ลีเท้าเนี่ยมาถามปองหมูนเนี่ยมันวันไหนเนี่ยเอออันนี้นเนี่ยมันย่างหยาบช้างเนี่ยมันหยาบช้างเนี่ยก็อันย่านั่น,นกน็อําพูก็อนันปันนั่นก็อําพูก็อันยน่าเนี่ยอามือมายินกับจางการสย้อนก็อันปันนี่ันเอม,มือมายินกับทาง้ารสิฝันจิ้งย่างปปกันจะีบกนะอําพูอย่างกันตาจันจูจามหมด การที่ใครพัดถึงการีอัานอ่านยิงอ่านพัดถึงอันตป่ยนควาถึงไดควรจ่าหมดจุกลุกควรจ่าหมดลุกลุกกเราเขายอมเขายุ่งการที่พัดถึงอันใครพัดถึงอันเดลียนได้นะคำพูดนะเปี่ยนหิวไหวเนี่ยก็อันย่านในก่อนนี่ป่านได้เปียนหิวไหวในก้อนหูเนี่ยตีกาตั้งเช่นไรก้อนหูเนี่ยเกี่ยวัสังศีกว่าในก้อนหูเนี่ยตีกาถึงไรย่านเนี่ยเข้าวไรในก้อนหูเนี่ยตีกาจำพาในก้อมันหูนะ มันก็มาจาย้อนอยู่คำพูนักเก่านี่ก่อนป่านนั้นก็หายเชื้อีป่านก็เจินสีคำจ้าเนี่ยมีป่านกินหิวไหวนี่ก็มันก้องพูนะกี่กว่าตั้งเช่นเลยนี่ก็มันก้องพูเนี่ยกี่เอาชังสีกว่าในมันก็องพูกี่การสินแล้วย่านเลยนีนก็พูเนี่ย ดีกว่าจ้ามผายผู้แล้วหนึ่งนี่ก็พูดเออช้างอําผูเนี่ยอําพู้เยตันกันเนี่ยจินว่าอ่ำไรนะอําพู้เรยเอาเอาเรี่มูเนี่ยมันจินว่าอ่ำไอันดีไยอัานพิจิตรนียอ่ำพู้เรเฮ็ดเช่อยู่นอ่ำผูนะจิตเปลี่ยนเชิดพิจเนี่เออควาเปิดอนเป็นเนียนเชิดคิได้อันอันผู้พิจิัี่อย่างว่าอันย้อนอยู่นันอ่ำลาเนี่ยผ่านจอกันนาเออเนี่ยเป็นความตราจินเกินเนาะอ่พู

ก็เป่นเนี่ยเขาเปลี่นกวนพูกฆ่าป่าสามาเนี่ยเขาเปลี่ยนมาอันหนายูกูจาจัดจัดสีมานั่นก็เขาจี่เปลี่ยนขึ้นอันหนอยู่นะก็ขึ้เปลี่ยนกวนขึ้นขึ้นอันหนอยู่พ้อเปลี่นกวนเรียกจามวายเอวนะอันหนามาแจ้กล้าทำตลาดจานไรก็ย่าเขาเกิดมาเปลนกวนผู่าปาเออเนี่ยเขาเปลี่ยนผู้เรียดเรืยกงผู้กล่าวเรียกงผู้ห้าวเรียกผู้อันนั้นรุนโมดเนี่ย ว่าเปลี่ยนนั่นเองจากที่อันเท่าใครเลยก็เปลี่ยนอ่านเปลีนน่ยนจริงกี่ไล่จ้างมดจ้างพิภูชาจั่วดูมีจ้างหู้หรางหันช่วงเปลืองจ้างหู้เนี่ยเดือช้งเนีเปสามาใส่กับตาวน,นว,นนวนหูนี่ข้นหู้อัานวนหู้เนี่ยอันมากข้นหู้อันเนี่ข้นหู้ถูกเมียนจีจ่ายเนี่สยสมาทิ่ขี้หันเนี่ย อันพูนี่อันหันพูอันนี่ก็เป็นอันถูกเนี่ยจีจะก็มีอันพ่นพูเนี่ยอันหันพูช่องพูเนี่ยเอาไปอันเฮ็ดนั่นจริงจรยงอันทานบ้านเนี่ยทีจะหมดหมดก็เฮ็ดบ้านเนี่ยทีจะเลี้ยอันเขาจีไลยมาตั้งนานั่นปผลมันเป็นคู่ของอันบ้านเนี่ยที่จะเจ๊งพวกข้าเจ้ามีวาสนาเฉพาะที่ไหนไปนี่เป็นตราจีนเกินนะจำแนกดีล้าเนี่ยตราตัวเจ้มันก็ไม่นอนตราตัวเจ้มันบ้าอื่นเนี่ยนะ